นี่นะครับเราอยู่ที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยบรรยากาศก็จะร่มรื่นแบบนี้เลยนะครับต้นไม้ใหญ่มากสูงมาก เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าบรรยากาศที่ทางพี่กันตาเนี่ยจะพาเราไปชมมีอะไรบ้างนะครับไปที่นี่สวยมากจริงๆครับร่มรื่น
ใช่ค่ะจริงๆก็ที่มาก็คือแบบว่าอยาก
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สุดยอด ลองดูครับไปที่สายธารไอยรารีสอร์ทเท่านั้นครับไปแล้วน้องใหม่ไปแล้ว สนุกมากเลยนะครับอย่าลืมนะสายธารไอยรารีสอร์ทนะครับสนุกมากนู่นดูแพนู่นนู่นนู่น ได้อยู่ ครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะไปที่ ปางช้างนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสายธารไอยราจังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่ปางช้างไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ที่นี่เนี่ยเป็นปางช้างในตำนานของภาคกลางเลยนะครับมีจำนวนช้างหลายเชือกที่สำคัญนะท่องเที่ยวที่มาอยู่ที่นี่สามารถทำกิจกรรมร่วมกับช้างได้ด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปข้างในกันนะนี่ขนาดยังไม่ถึงเลยเนี่ยจะมีรูปปั้นช้างเต็มไปหมดเลยนะแต่ที่สำคัญตรงนี้เขายึดเรื่องของ New Normal นะมาถึงแล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะข้างในนี้ช้างรอเราอยู่แหละครับช้างน้อยด้วย